ยูทูบเบอร์นะคะ มาดูว่าเขามีอะไรมาขายบ้างมีหอยนะคะหอยเยอะอยู่
ในเมืองไม่ยังไม่ตกนะ
เจ้าหน้าที่คือเปียกหมดเลยนะคะ ตำรวจชายแดนนะคะ สินค้าจากลาว ก็จะขายตามทางทั่วไปนะคะเนี่ยกำลังจัดที่ทางขายอยู่ โอ้หาบมากค่ะโอ้สระน้ำเสียข่อย อ่ะสู้ๆอ่าเพื่อนหาบมา
ห้าด้วยปะ
เรามาดูตรงนี้ ขายได้แม่เด้ โอ้เสื้อผ้า เอาคนมา
อันดองนวดดีได้ปะงอยไปนี่
พี่น้องชาวลาวเรา ชาวนอกนะคะ ตรวจสินค้าก่อน สู้ๆนะคะ เปียกหมดเลยพี่น้องเลย <laughs> กำลังใจนะคะ โอ้ เอาปลามาขายนะคะ
ปลาอย่างเดียวนะ
ปลาอย่างเดียว โอ้สู้ๆสู้ๆนักแค้น พี่น้องเอ้ย อ่าสู้ๆค่ะเดี๋ยวจะไปอุดหนุนนะ
อยากกินขึ้นมาก็เลยกิน ไม่ยังนี่หอย
ขายหอยค่ะ คือ คนละเบื่อฝนนี่เดบาทนี่เด้
เหลืออีกสองแต่ว่า เนาะ
เอาปลาเลย
นี่นี่วางวาง
วางก่อนลูก
วาง
คอยกับโอ้ ปลาเยอะเลยนะคะ สินค้า ปลา ปลาปลา เจ้าหน้าที่ตรวจแทบไม่ทันนะคะ โอ้ยังนอกของปลาเอ้า สู้ๆ เออเด็กน้อยเพิ่งกระสูขนาดไหน ตอนนี้วาง ตามพื้นแล้วนะคะ แจ็คมา มันก็จะลำบาก ฝนตกเนี่ยนะ
ไปพุ่น เอ้ยน้องเอิญใส่ลูก
อ๋อสู้ๆยาย
เครื่องมา
โอ้ เบิ้งนะคะคือ การทำมาหากินนะคะแต่ละคนนี่ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ อ้าวสู้ๆ คอยก็ให้กำลังใจคนตลอดนะ เออหาไป เบิ้งเด้อค่ะพี่น้อง หามาจากอย่างเนาะ เออนะ ค่ะ สู้ๆพ่อใหญ่
อ๋อบอกน้อยเลยโอ้ย
แล้วก็วางตามแถวนั้นเลยนะคะ อืมก็ยังเยอะอีกจะน้อยพูดแหละ เพื่อสิบดคือหลายอยู่นะคะ ยังนี่ นี่อย่างน้อนี่ขายอยู่ทางใดเนาะมันเหลืองบ่คะ โอ้ เดี๋ยวเราก็จะตามไปอุดหนุน เอ่อสินค้าเหมือนกันนะฝั่งโน้นนะคะตอนนี้กำลังเต็มที่เลยนะคะนี่ไม้กวาดโอ้ ไม้กวาดมาขายนะคะ เดี๋ยวแอบดูฝั่งโน้นก่อนนะ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ โอ้ตามคน <laughs> ขอโทษหลายๆค่ะ ค่ะ อ่ายังไม่หมด เอาฮาบ สู้ๆพี่น้องเลย ฝนตกกับบ่ย่อท้อเด้อค่ะเฮ็ด เฮ็ดงานคือเก่าเนาะ นี่สินค้านะคะตรวจก่อน ตอนนี้พายกระเป๋าก็ไม่ไหวแล้วค่อย อ๋ออย่างน่าขายปลานะคะ ส่วนมากก็จะเป็นของป่านะที่เขามาขายนะคะ พวกจิลงจิ้งหรีดพวกปลาพวกหยังนี่หลายนะคะ เอาสู้ๆเป็นกำลังใจให้ เอาพ่อใหญ่สู้ๆ มีกล้วยมาขายนะคะ
นี่ไงเนี่ย ต่อ โอ้ย
ตรวจสินค้า อ๋อ ฮะ อันนี้หอย
อ่าแวะนี่ก่อนเด้อแวะไปพยาบาลก่อนเด้อ
อ่า อืม อีกจังนิดนึงสิเบิดแล้วนะคะ ปกติน่าจะเยอะกว่านี้แต่ว่าฝนมันตกอาจจะน้อยนะคะคน โอ้ยคอย
ต่อทั้งนั้นเลย บ่กล้าแก้หรอก
โอ้โห โอ้ปลาใหญ่แห้ง ทั้งเดเด้ขายทั้งใดเด้ ปลาเมาเมา <laughs> ปลาใหญ่เจ้าหน้าที่สะอ่อนปลาสัน อ๋อไปขายทั้งพุ่นเนาะ เดี๋ยวสิตามไปเด้อ เอาพี่น้องเฮา อ้าว ผู้ชมก็เออปลาเนี่ยก็ได้ ของป่าหลายอย่างเนาะนี่สินค้าอย่างเนาะนี่ เอาคนก็ห้ามนะคะใจเย็นค่ะบ่
ขึ้นมาระวังด้วยเด้อขึ้นมาน่ะ
เออนะคะ เอาอีลาสู้ๆ
อย่าก้มหน้าที่เดินเลยมันโป๊ะเลยนะ
<laughs> ไม่อย่างเนาะเป็นอันนั้นไหม เป็นวงเป็นวงอีหยังเนี่ยหวายบ่คะ เนี่ยเราไม่เคยรู้นะอีหยังเนี่ย มันคืออย่างอีหยังเนาะค่ะนี่ สายบัวเปล่า น่าจะเป็นหวายนะเดี๋ยวเราต้องตามไปดู ขายใส่อีหยังคะเนี่ย
ไหวครับ
หวายนะคะ หวายจริงๆด้วย เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะ สินค้าที่เขาวางมันมีสองฝั่งฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งนี้นะคะสองทางเลย เนี่ยยังไม่หมด ยังหาบกันอยู่นะคะ ยังเยอะอยู่นะคะยังเยอะอยู่อ่ะพี่น้อง การทำมาหากินนะคะทุกคนต้องสู้ เจ้าหน้าที่ตอกให้ไปทานตุ๊บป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 ุ๊บเจ้าหน้าที่นะ โอ้ อันนี้คน ป่านะคะ คุณอาทัวมาจากฝั่งลาว อ๋อสู้ๆ
เท่าไหร่
พันสี่ร้อย สี่ร้อยมันสองร้อยตัว สองร้อยโต
เท่าไหร่ก็สี่ร้อยบอกก็พอซื้ออยู่เด้ สองร้อยตัว
แม่ มีเท่านี้บ่ แม่นมีเท่านั้น
บรุษบ่
เออ
บลด
รุดให้แน่
ไม่ลดก็คือว่าไม่ลดราคาเหรอคะไม่ลดเหรอคะประมาณนี้นะคะ
ก็ดีอ่ะ
สามร้อยห้าสิบ ก็บอกขึ้นให้ยังพอได้ขึ้นไปนี่ โอ้ย
มาที่เอาขึ้นไว้บนโต๊ะใส่แล้วนี่ ลงใจ
เอาได้ได้แย่งนี่เอาได้ได้แย่งนี่
ห้าเฮ็ดอย่างนั้นนั่น
เอาเมื่อเลยบ่แย่งนี่
เฮ็ดนะคะ
เออเอาเมื่อเลยก็ได้
อืมเฮ็ดเพิ่น
เพราะว่าไป
<laughs>
ได้เขาบอก
ได้หรอก
แย่ง
สี่ร้อยบ่ บ่
เอาไปสิบบาทนี่อยู่ตลาดนี่เรื่อง
สี่ร้อยบ่คะ
ต่อละสามร้อยห้า
ของเจ้า
เอาสามร้อยห้าสิบ
สิบ มันจะมีเงินทอนอยู่
นะคะ ลดลดเท่าไหร่ อ่า
เดี๋ยวค่อยมีเงินทอนอยู่
โอ้สิเขามักลง มันอย่างน้อไม่ใช่นี่ขายต่อ
บ่เป็น
นี่นะคะ
ยามาเป็นสยาซื้อ
อืม ใกล้จะหมดแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้ว อ๋อ ตอนนี้เราก็จะเดินดูสินค้าก่อนนะ มันมีสองฝั่งดูว่าเราจะไปฝั่งไหนนะ อ่ะอย่างนี้ถ้าได้หมดอีกนิดนึงจะหมดแล้วนะคะ อ่าอีกนิดนึงวันนี้จะมี ซื้ออะไรไปฝาก คนทางบ้านเนาะ อ่า ตอนนี้ก็เริ่มจัดแจงแล้วนะคะ ว่าจะขายตรงไหนเดี๋ยวเราดูคร่าวๆไปก่อน วันนี้คือแลวุ่นวายสักหน่อยเพราะว่าฝนมันตกเนาะ เนี่ยนะคะพี่น้องชาวลาวที่เขาก็ขึ้นตามฝั่งนี้เขาก็เลือกสินค้ากันใหญ่เลยนะคะฝั่งไหนเนาะที่สามารถไปได้นะคะตอนนี้ ตอนนี้ได้ไหม โอ้ยนี่เขากำลังต่อราคากันดีเลยนะคะ เออนี่
มันก็เป็นอันนี้ละมันผลเราทุกคนเราใส่ขี้
นี่โอ้ ของป่าเยอะเลยนะคะต่อเยอะมากเลย โอ้ฝนเริ่มหนักอีกแล้ว เนาะคึกคักโลเท่าไหร่คะเนี่ย
โลละสี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบ่แพงนะโลสี่ร้อยอยู่
เอ้ยที่อันนี้เอามาขายมื้อนี่ แม่น
สี่ร้อยนะคะ โอ้ยพี่น้องโอ้ย อ้าวฝนหนักอีกบัดนี้ โอ้ เนี่ยต่อบักลายนึง กิโลเท่าไหร่ครับทางนี้ค่ะ สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ มาแล้วแต่ความหนา อ๋อค่ะ <laughs> จะสิจับกล้องขึ้นยัง เออสี่ร้อยเนี่ยต่อเยอะเลยนะคะนี่ อุ้ย โอ้ถอยถอยก่อนถอยถอยก่อน มามาเต็มที่เลยนะคะฝนตอนนี้ อุ้ย พี่น้องเอ้ยทำงานแข่งกับฝนแข่งกับเวลา เออไม่หวั่นนะคะ สู้ๆ <laughs> ทั้งคนขายแล้วก็ เอ่อ คนซื้อนะคะ เปียกมาลักมาแลกกันหมดเนี่ยมาจากฝั่งลาวเมื่อกี้ ก็มีพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยคอย ดักซื้อนะคะ เนี่ย เปียกกระยามันคอยได้ขายเนาะ อ๋อยังบ่หมดเด้อ ยังขนอยู่นะคะ ยังไม่หมดยังไม่หมดพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้อันพี่น้องไทยบ้านเฮาแล้วก็ฝั่งลาวนะคะ ขอให้ทุกคนขายดิบขายดีนะคะวันนี้ ยังไม่หมดยังไม่หมด ฝั่งโน้นยังไม่หมดอยู่ เออเจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูพี่น้อง ฝั่งโน้นก่อน พี่น้องฝั่งลาวฝั่งโน้นนะคะ เขาก็ยังค้นอยู่ โอ้ น้ำที่นี่เชี่ยวมากนะ เราไปดูฝั่งโน้นก่อนนะคะ โอ้ย สู้ขนาดเลยคอยก็ได้ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่เกาลัด นี่เกาลัดร้านนี้ เกาลัดใหญ่เลยแหละ เดี๋ยวไปดูข้างล่างก่อนไหม โอ้โหฝนจ๋าฝน มีอะไรเนี่ย อืม เราก็ดูเขาไปเรื่อย ฝั่งโน้นจะเยอะกว่านะเมื่อกี้มีของป่าเยอะแยะเลยนะ อ่ากันล่มต่อกันเลย อืมกระมังปุ๊บปั๊บนี่เพิ่นขายยังน้อยบัดนี้ ไม่ยังน้อยค่ะน่ะ เกาลัดอีบะ เก็บเบื้องก่อนพันเทยัง พอได้ขายเราก็เออพอได้ซื้อเราก็จะซื้อเลยค่ะค่ะตามกันบ่เป็นยัง เอาหนึ่งสองสามโอ้ อันเดิมอ่ะหอยแบบหอยนะคะคอยกระเดาไปเกาลัดมาสัน
เอาดอกขึ้นเทิงได้
อืมไปฝั่ง ฝั่งโน้นนะ หุบกระล่มก่อนไหม ไปนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ซื้อนะเราขอดูก่อน สินค้าบ้านนะบ้านๆนะคะไม่รู้จะซื้ออย่าง เลยแบบวุ่นวายนิดๆนะคะ โอ้ yes
It's a guy.
yeah yes ผสมมาแต่ฝั่งลาว
ของชอบแล้ว
ต้องใจเย็นๆนะคะจะช้าเพราะว่าฝนกับลมเนี่ยมาตำกันนะคะ อภัยให้กันนะ โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เนี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อของฝากอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน เอ่อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโพทำคลิปต่อไปด้วยนะคะฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ